สบายดีพี่น้อง ยินดีเข้าสู่ช่องนัท ซาแนลคือเก่า มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆมากินแกงหน่อไม้ มาพี่น้องมา โอ้ข้าวเหนียวก็หลายขนาด แกงหน่อไม้ผักแกงก็จะมีผักชี นี่ก็ ผักตบ สไลด์นั่นแหละ แตง มะละถั่ว มาพี่น้องมา พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัททำคลิปต่อไปเนาะ จะได้ก็ขอบมกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามารับชม มาพี่น้องมา ลงมือเลยข้าวเหนียวพึ่งหนึ่ง มาเมื่อกี้นี่ มาพี่น้องมา กินข้าวแลงนำกัน แกงหน่อไม้ใส่ปลากด ผักกระแยงใส่น้ำอีก ผักตบ โอ้ ดังหน่อยพี่น้อง เฮ้ยไข่มีไข่น้ำ หน่อไม้นี่ก็หน่อไม้สดๆเลยได้พี่น้อง เอามาปอกเอาเองเลย ปลากดพี่น้อง อันนี้ก็งามขนาด ขาดอะไรขึ้นมาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ นัท Channel ก็ขอเพียงเท่านี้เนาะ จะได้ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ นัท Channel ได้ทำคลิป ต่อไปเนาะจะได้ก็ฝาก พี่ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะ ฝากคนละไลค์คนละแชร์ ฝากคนละติดตามเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอให้นอนหลับฝันดีเจอกัน คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี